ครับสวัสดีจ้าลูกหลานทุกคนทุกคนพี่ป้านาอาทุกท่านเนาะ
มากินข้าวเที่ยงข้าวบ่าย
พี่สาวที่น่ารักน้องนุ่งทุกคู่ทุกคนมากินข้าวกับย่าเด
มากินข้าวเที่ยงข้าวบ่ายกั้นย่า
อทุกคน ลูกแก้วมาเด้อมากินข้าวเด้อลูกเด้อสิมีอันนี้สิแกงเป็ดลูก
พอดี โอ้ย่าเพิ่นมีกับข้าวเพียบเลยมื้อนี้
อันนี้สิเป็น
โอ้เจ้านายเพิ่นจับกุ้งเด้
เมนู กุ้งกุ้งค่ะอันนี้ก็กุ้งกุ้งค่ะนี่แหละ แซ่บๆนะลูกมามามาแล้วก็ผ้าใส่ใจดีลูกลูกทุกคนมากินนะลูกเด้อเนี่ย มีเมนูต้มกุ้ง
เออ มันดูรัน
แล้วก็ต้มกระป
เออู
ค่ะ
อันอันบ่กุ้งบ่เบาลังมาดูรัน บ่ได้เลี้ยงกันปูมีปูเนาะ
ปู ปูได้มาปูลูก้
โอ ยตายมันก็ออกมาอยู่มันบ่ใหญ่ลูกหลาน
นี่แหละ มันออกมาอันอยู่ในบ่อกุ้งคนที่จับกุ้งก็ได้ไปหลายตัวลูกคนละหกตัวเจ็ดตัวคนละสี่ตัวห้าตัวอันนี้มันอันนี้มันตัวน้อยนะคะที่ได้ไปอ่ะ ตัว
ทำไม
เจ็ดขีดห้าขีดปูไข่ปูก้าม สงสัยเป็น ปูบาวลาวสะอีสานนั่นแหละออกจากบ่อเพราะมันไกลกันโอ้ยจะออกหมด ป้าบูย่าว่าสงสัยจะออกหมด
บ่รู้ ปูบ่รู้ปูไปแก้นั่นมาเห็นมันอยู่
อันถ้าคันบ่อตรงนี้มันจะจะสูงนะลูก
นี่ยัง ไปซื้อ
มันยังออกมาลงบ่อกุ้งขนาดเนี้ย ถ้ามันไตบ่อ ขนาดนู้นมันจะออกเยอะขนาดไหน ที่ยังเหลือบ่ยาว
ปูเห็นมันอยู่ในถังปูลงไปเขามันเขาอ้วนเขาก็เอาหมด
ปูลงไปโอ้ยเขาเอามุมมิมมุมมิมอยู่ปูอ่ะ
มัน ตัวทางขว้างมันต่ำๆให้ไงบ่ นี่ขนาดบ่อกุ้งเขามันยังมาเขา
มันคานขึ้นนะลูกมันคานขึ้น แล้วมันก็สิไต่ลงบ่อ
อืมโก้
มันมันบอก
อืม เนี่ยมาหน้าผมอยู่เจ้ามือเลยผมจะมา ปูคนใจออกนี้มาตอน
อืมปูออกมาแล้ว
ปูรักษาหายไปได้
ในบ่อมันจะเหลือเปล่า
มันเหลืออยู่หรอมันถือว่าหลาย
เหลือกันสิบ่เท่าเก่าหรอกอ่ะ นี่ลงก่อนไปกินบุปะ
ขนาดทางมันสูงมันจะขึ้นมา
ไปเร็วๆอ่ะ
ทางคลองน้ำมันยังมันต่ำ
ไปเร็ว แล้วก็ก้อยปีเก้ามันไม่ออกนะมันอยู่ อันนี้สงสงสัยจะมีเป็นเวลาสีดเลนลงมันเหม็นเลนนะเวลามัน
บนบนมัน
ขึ้นอ่ะ มันก็สิลอยออก ไปออก ลงมอกุ้งมั่งสิลงมอพักมั่งลงคลองมั่งเลย
ทางคลองมันต่ำ
อืม สงสัยสิลงทางคลองพวกหลาย
อันนี้ทางบ่อกุ้งขนาดมันสูงสูงขั้นบ่อสูงมันยังขึ้นมาได้ บอกก็จะสบายจังเลย เขามาเขาจับได้เขาก็เอา มาเกิดเลย มีหัวคุณคนไทยเขาก็ ผักกาดหน่อยยามเรื่อยๆกำลังงาม
กำลังงามลูกหลาน อืมเล็กน้อย
กินทั้งเหงาทั้งแบบนี้
ผัดอ่อนๆแหละอย่างนี้แหละกินแซ่บ
แต่ว่าดี นี่รังอะไรได้ถึงนอน หนู ขาดขาดคอเลย ผมเกือบผิด เออ อยากรู้เลยยำเนี่ย ดูดีๆเอาหรอก เป็นจริงๆครับ
พี่ พี่เอ้ยเอาดูเอา เอาแดง ถึงทำยังคือ
แล้วขึ้นมาตั้งหนึ่งครับ โอ้ แซ่บเลย
พัก
พริกกับผักนะ มัน
พักก่อนอ่อน
มันอ่อนมันกินง่าย
ก่อนถอนทั้งห้าก็ล่างเลยทุกคน
เนี่ย ปวดเลยญี่ปุ่นนี่ มีน้ำมัน
ฝนมันตก ปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บมืดกำลังมา โยงก็ออกเริ่ม
ไก่ปลา แต่มันกินแน่แหละย่างมัน ตัวนี้ไงกัดติดกินไม่ได้นะ มามาลูกหลานกินเป็นหมูนะ ดูพ่อแล้วกัน นุ่งอะไรหรอ ลุมลำลุมลำลุมลำ
ฝนตกปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บ ยุงก็ออกมาจากป่าจากดอน ทางหลังนั้นทางนี้มันเป็นป่าไม้ทุกคน ตบ อืม อืม นี่อะไร กำลัง สัมมาสิ อ้าว เฮ็ดลูกหลาน มันก็ขวดยามากินน้ำ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาลูกหลานเนาะ ลูกหลานทุกผู้ทุกคน ผมขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อสาว FC ทุกท่านทุกคู่ทุกคน เดินทางก็ขอให้ปลอดภัย ทั้งไปทั้งกลับเนาะ ทำกิจการอะไรก็ขอให้รุ่งให้เรือง ถ้ากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะจะบ่ได้พลาด คลิปใหม่ๆเด้อทุกคนเป็นกำลังใจให้ปู่กับย่าได้ทำคลิปต่อไปนะคะ ทุกคนขอขอบคุณหลายๆจ้า ลูกหลานทุกผู้ทุกคน FC ทุกท่านแล้วก็ทั่วประเทศทุกเมืองเนาะ อยู่ดีมีสุขอยู่ดีมีชัยตลอดปีตลอดไปจ้า ถ้วยหวานปูถ้วยน้ำหวาน